มีแฟนแล้วเหรอจริงเหรอ
ยังไม่จริง
ยังเหรอ
เนี่ยพูดกันอย่างเงี้ย พูดกันแบบเนี้ยเดี๋ยวมันก็ ยังไม่ถึงขั้นนั้นก็ตอนนี้ก็เรียกว่าไงเดียศึกษาดูใจกันอยู่คุยคุยกันอยู่แล้วกันนะคุยคุยกันอยู่
เรียกว่าเป็นคนคุย
เรียกว่าเป็นคนคุยอะ
เป็นคนในหรือว่านอกวงการ
โอ้ยทำเป็นไม่รู้
เออ
ไปดูข่าวเก่าๆก็ได้
แกล้งเป็นไม่รู้ดูไงเผื่อจะหลุดอ้ย่างเงี้ย
โอ ครับครับนั่นแหละครับใช่ครับพี่ดิมครับพี่ดิมครับใช่ครับ
คนนั้นแหละเนาะ เออทำไมถึง เราจีบเขาก่อนหรือยังไง
เอออันนี้คืออันนี้เล่าให้ฟังว่าตอนแรกอ่ะก็คุยรู้จักกันรู้จัก
ไปร่วมงานกันเงี้ยเหรอ
ผ่านเพื่อนเพื่อน ใช่รู้จักกับพี่ก้อยรู้จักกับใครแล้วก็แบบพอมันไปรู้จักกันมันก็สนิทกันสนิทกันมากขึ้นแล้วก็คุยเรื่องนู้นเรื่องนี้กันหลังๆมามันก็แบบเออคลิกกันอะไรเงี้ยใช่ครับอืม
แต่ว่าจับตัวท็อปเลยนะ
แบบนั้น หรอ
ก็แก๊งนั้นเขาท็อปทั้งแก๊งเลยนะ
ได้อะดีดีน่ารักน่าน่ารักทุกคนครับ
เราประทับใจในตัวเขาอะ
ประทับใจอะไรในตัวเขาเหรอ ผมว่าเขาเป็นคนที่สดใสนะเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วแบบ โลกเรามันก็คือเราเป็นคนที่แบบไม่ใช่คนที่สดใสขนาดนั้นนะแต่ว่าเขาทำให้เราอ่ะกลายเป็นคนที่สดใสขึ้นมาได้อะเราว่ามันก็เป็นอะไรดีๆที่เราก็แบบอยากจะ ใช้เวลาร่วมด้วยอยากจะมีความสุขด้วยอะครับอืม
เออเราซีเรียสไหมกับการที่จะต้องมาใช้สถานะแฟนหรือว่าคนคุยอย่างเงี้ย
คือผมอะโอ๊ยขอโทษครับ คือผมอะเป็นรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสกับคำว่าแฟนมากๆโอ้ยขอบคุณครับผมเนี่ยพูดเลยเนี่ย
ทางนี้ด้วยมิน
คือผมอะเป็นคนที่เวลาจะคุยกับใครอะคุยนานรู้จักใครรู้จักนานมากๆแบบเรารู้สึกว่าสมมติคุยกันเป็นปีอะแล้วคบกันแค่เดือนเดียวอะไรเงี้ย2 เดือนยังดีกว่าเพราะว่าเรารู้สึกคำว่าแฟนมันเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับเรามากๆครับอืม
เพราะฉะนั้นต้องใช้เวลา
ใช้เวลาศึกษากันยาวๆครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็โอเคดีฮะอืม
ด้วย เออ
มีโอกาสพาไปเจอที่บ้านแล้วหรือยัง
อ๋อได้เจอแล้วครับผมเจอแต่ตัวไหนครับผมพูดตรงว่าที่บ้านผมค่อนข้างโอเคนะที่บ้านผมชิลมากก็คือผมโอเคแบบไหนที่บ้านผมก็โอเคแบบนั้นอะไรเงี้ยอืม
ทำไมมินเลือกที่จะแบบว่าไม่ปิดบังกับเรื่องแบบนี้เพราะดาราแบบส่วนใหญ่เขาจะแบบค่อนข้างจะแบบกักหน่อยเวลาจะมีอะไร
โอ๊ นี่หาว่าผมไม่ปิดบังแล้วผมโดนด่าผมโดนแบบโดนว่าแบบผมปิดบังผมโกหกอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
คือก็เล่าเท่าที่มันเกิดขึ้นวันเนี้ยคืออย่างตอนนั้นแรกที่มาถามผมอ่ะก็ยังไม่ได้คุยกันแบบ
เออเออ
ยังไม่ทันได้สนิทกันเลย ยังไม่ทันรู้เลยว่าเขาชอบกินอะไรก็มาจี้ถามผมซะแล้วว่า
เพราะข่าวหรือเปล่าทำให้เราสนิทกันมาก
เพราะข่าวอย่าพูดอย่างนั้นเลยเดี๋ยวจะหาว่าผมแบบโทษคนอื่นก็คือมันก็สนิทกันด้วยกันเองนี่แหละ
เออ
คือแรกๆก็รู้จักกันก็บอกว่ารู้จักกันพอได้คุยกันได้ไปเที่ยวได้อะไรกันมากขึ้นเงี้ยมันก็รู้จักตัวตนกันมากขึ้นครับทุกวันนี้ก็ ค่อยๆค่อยๆพัฒนากันไปฮะ
เรามีแผนไหมอีกสักเท่าไหร่ดีจะรู้ใจกันเท่าไหร่ถึงจะขยับสถานะความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่กล้า plan หรอกส่วนใหญ่ไม่กล้า plan หรอกก็ค่อยๆทำความเข้าใจทำรู้จักกันไปถ้าวันไหนที่เรารู้สึกว่ามันใช่แล้วก็เราทั้งสองคนพร้อมก็คงเป็นวันนั้นแหละครับผมอืม
อย่างพอเราออกมาพูดอย่างนี้แฟนคลับเราว่ายังไงบ้าง
แต่เรา
มันก็มีทั้งแฟนๆเราก็มีทั้งเห็นด้วย support แล้วก็ไม่เห็นด้วยทั้งที่เข้าใจแล้วก็ที่ไม่เข้าใจหลายๆคนก็ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจเราแล้วก็เห็นด้วยกับเราแล้วก็ขอโทษทุกคนที่ทำให้แบบไม่สบายใจในที่ครั้งเมื่อก่อนที่ผ่านมาหรือว่าทำให้แบบรู้สึกว่าแบบเอ้ยมีนแบบ โกหกหรืออะไรเราอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบมันมีบางครั้งที่แบบหลายๆอย่างมันก็รุนแรงกับเราเหมือนกันอย่างเช่นแบบว่า DM มาแบบว่าเราหรือว่าแบบ ว่าคนรอบข้างเราว่าคุณพ่อคุณแม่เราอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ แบบนั้นมันก็รุนแรงเกินไปก็โอเคเข้าใจนะว่าอาจจะไม่สบายใจไม่พอใจอะไรเงี้ยก็ขอโทษแต่ว่าเรารู้สึกการทำแบบนี้มันก็อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับผมก็
มีโอกาสได้คุยกับฝ่ายหญิงบ้างไหมคะว่าเขาเองก็โดนกระแสแฟนคลับด้วยไหมอะไร
โดนนะโดนค่อนข้างเยอะฝ่ายทั้งแบบเพื่อนพี่ดีมด้วยพี่ก้อยอย่างเงี้ยก็โดนนะครับพี่ก้อยก็คือตอนแรกเขาก็ไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าเราก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไง ก็โอเคทุกวันนี้ก็คือเข้าใจแล้วเขาก็ค่อนข้างให้เกียรติเรากับผลงานของเราด้วยเหมือนกันให้เกียรติแฟนๆทุกๆคนเราก็อยากให้แฟนๆทุกคนให้เกียรติกับพวกเราด้วยเหมือนกันครับผม
เราก็ให้กำลังใจเขาตลอดเวลาเจอใจ
ใช่เวลามีอะไรก็ต้องเข้าใจกันแหละครับผมก็คิดว่าความเข้าใจมันสำคัญที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
เห็นล่าสุดเหมือนเพิ่งซื้อบ้านป่ะหรือยังไงนะ
ใช่ใช่เพิ่งเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเพิ่ง
เอายังไงนะ เออเออ
ซื้อบ้านไปทุกวันนี้ก็ยังคาราคาซังอยู่ตรงนั้น
ยังไงแต่งบ้านเหรอ
ไม่ได้ไปอยู่ไม่ได้แต่งไม่ได้จะจ้าง interior ก็ไม่ได้จ้างสักทีอะไรเงี้ยฮะก็ยังวุ่นวายอยู่คิดว่าแต่อยากจะให้ปีเนี้ยมันแบบ
เออ อันนี้คือเป็นของขวัญให้ตัวเองหรือเป็นของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่
เสร็จ ให้ที่บ้านด้วยแต่ว่าในฐานะว่าเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราผมทำงานหนักๆแล้ววันหนึ่งผมตื่นมาแล้วผมแบบ โอ้ยเหนื่อยอ่ะอยากมีคนมาทำข้าวเช้าให้กินอ่ะ
เออ
อยากมีพ่อขับรถไปส่งเหมือนสมัยเด็กๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบคุยกับที่บ้านว่าเออจากแผนซื้อบ้านว่าจะซื้อประมาณแบบ24 25อะไรเงี้ยขอแบบเอาเลยแล้วกันอยากได้แล้ว ขอดูดูไว้เลยอ่ะก็เลยไปดูไปดูไปดูแล้ว
ดูแล้วได้เลย
ดูแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่ามีหลังหนึ่งที่คลิกกับเราอะไรเงี้ยแต่ว่าราคาไม่ค่อยคลิกเท่าไหร่ ราคาก็ไปไกลกว่าที่เราคิดไว้หน่อยนึง
เออ
ก็เลยต้องแบบคลิกแรงๆนิดนึง
แล้วทำไมยังถึงไม่ได้เข้าไปอยู่ติดอะไรยังไงคะ
อ๋อคืออันนี้เป็นแบบเรื่องที่ผมหงุดหงิดมากซื้อบ้านเสร็จโอนเสร็จปุ๊บปีใหม่เปิดปีใหม่มาหน้าบ้านทำถนนเลย แล้วก็ยังไม่มีเงินตกแต่งด้วย <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ
หมายถึงถนนในหมู่บ้าน
ใช่ถนนหน้าหมู่บ้านนะ
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเดี๋ยวเราทำถนนเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปตกแต่งอะไรดีกว่าเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ต่างจังหวัดตอนนี้ก็โอเคใช้ชีวิตสบายๆไม่ได้เร่งรีบอะไร
อืม
ก็โอเคให้เขาอยู่ไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเมื่อไหร่ที่พร้อมแต่งเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
เรา plan จริงๆก็คือจะเอาพ่อแม่มาอยู่ตรงนี้เลย
ปีหน้าใช่สักปีหน้าจะเอาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยสักปีหน้าร้อนมากนะ โอเค
ตั้งงบ
คือเออกี่หลักกี่หลัก
กลัวบานปลายไหมคะตกแต่ง
กลัวมาก save save สุดฤทธิ์ ตอนนี้บ้านเนี่ยถ้ารวมตกแต่งด้วยนะคิดว่าน่าจะสัก25ไม่อยากให้เกินเนี้ยพอแล้ว
แต่หลายคนก็เจอแบบผู้รับเหมาเจออะไรที่แบบ
ใช่ใช่แต่ว่าเราคิดเราต้องหาผู้รับเหมาที่ไว้ใจได้ ฉะนั้นติดต่อมาได้นะครับผมไว้ใจได้แบรนด์น่าเชื่อถือพร้อม brother <laughs> ใช่ไม่อยากให้เกินเลยตอนนี้ก็แบบไปค่อนข้างไกลแหละเหมือนกันไม่อยากรวมตกแต่งรวมอะไรไม่อยากให้เกินเดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวชวนนะ
เออ
เดี๋ยวชวน
อ่ะถามถึงละครบ้างเราหลังจากที่เราเซ็นสัญญาไปมีละครอะไรเข้ามาหรือยัง
ครับ ตอนนี้มีแล้ว อะไรนะฮะ
มันหรอ
มันร้อนมากคุณพี่
เออ
โอเคตอนนี้
ไม่ได้ไปสั่งเอง
ถ่ายเพชรฆาตจันเจ้าอยู่กับช่อง3ไป50คิวแล้วประมาณ70%ใกล้จบแล้วแล้วก็มีเรื่องใหม่กำลังน่าจะ confirm มาแล้วแหละประกบกับพี่ๆที่ เคารพนับถือมากๆอีก2คนแต่ยังประกาศไม่ได้บอกไม่ได้ฮะ
แสดงว่าปีนี้ก็จะได้เห็นผลงานของมีน พีรวิชญ์ทางช่อง3แล้ว
ใช่น่าจะเป็นปีหน้าเพราะว่ากว่าจะถ่ายเสร็จกว่าจะอะไรผมคิดว่าอย่างเร็วน่าจะปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าแต่ว่าก็ไม่รู้แล้วแต่ plan ของทางช่องนะครับผม
แต่ปีนี้ก็ยังจะมีโปรเจกต์เรื่อย
แต่ปีนี้เห็นพี่ ได้เจอมีนในพี่นาคแน่แล้วก็จะมีโปรเจกต์ของทางช่อง3อีกหลายๆโปรเจกต์ที่ไม่ใช่ละครยาวก็ยังมีที่จะได้เจอกันครับผม
แต่ปีหน้าก็คือเต็มรูปแบบเนาะ
ใช่ใช่ใช่ปีหน้าน่าจะได้เจอกันเต็มๆยาวๆ
โอเคครับ